สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการสร้าง Electrode แบบง่ายๆในโปรแกรม TopSolid นะครับ ที่บอกว่าง่ายๆก็คือ สามารถสร้างแท่ง Electrode ได้ภายในคลิกเดียวนะครับอันนี้น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็เป็นเรื่องง่ายๆเลยสำหรับการทำ Electrode ในโปรแกรม TopSolid นะครับที่พูดมานะครับทำยังไงนะครับก็เราสามารถนะครับ สร้างเขาเรียกว่า method นะครับหรือ process แท่ง Electrode ไว้ล่วงหน้านะครับอย่างยกตัวอย่าง ผมสร้าง method ของการสร้าง Electrode ไว้สองรูปแบบนะครับก็คือเป็นแบบ Pocket นะครับกับแบบ Slot นะครับเราสามารถสร้างเตรียมไว้ได้หลากหลายรูปแบบนะครับแล้วเวลาเราใช้นะครับง่ายๆอย่างผมบอกเพียงคลิกเดียวเท่านั้นนะครับผมก็ทำการลากเข้ามา จากนั้นเขาบอกว่าให้เราเลือกผิว นะครับ จากนั้นกด คลิกเดียวครับ อ่าเห็นไหมครับเราได้แท่ง Electrode เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในเพียงคลิกเดียวเท่านั้นนะครับเหมือนกันนะครับสมมุติเป็นรูปแบบของร่องสล็อตต่างๆพวกนี้นะครับ ผมก็ทำการลากนะครับ สล็อต Electrode นะครับที่เป็น method ที่สร้างไว้นะครับเข้ามานะครับสามารถใส่ ค่า offset ต่างๆได้ด้วยนะครับเราสามารถเตรียมไว้ล่วงหน้าได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เลือกนะครับร่องสล็อตตัวนี้กดคลิกเดียว ง่ายๆครับในการสร้างแท่งแท่ง Electrode ของโปรแกรม TopSolid นะครับง่ายมากๆนะครับเพียงแค่ใช้คำสั่งเดียวนะครับก็ได้แท่ง Electrode มาเรียบร้อยแล้ว นะครับอ่าแล้วก็แท่ง Electrode ต่างๆพวกนี้นะครับเขาก็ยังสามารถที่จะแก้ไขได้นะครับบางทีเราอยากต้องการ edit ค่าต่างๆค่า offset ค่าอะไรพวกนี้เราก็กลับมาแก้ไขได้เช่นเดียวกันหลังจากที่เรา ทำการ apply method ไปแล้วนะครับก็ยังสามารถกลับมาแก้ไขหรือ edit ได้เช่นเดียวกัน นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาแนะนำวิธีง่ายๆนะครับ ง่ายมากๆในโปรแกรม TopSolid นะครับในลักษณะของการทำแท่ง Electrode ครับสวัสดีครับ